เรื่องของบีเรื่องนี้เป็นไงเรื่องข่าวดีหรือข่าวร้าย
มาแบบ จะบอกว่าข่าวไม่ค่อยดี
ข่าวไม่ค่อยดี
ข่าวไม่ค่อยดี
ไม่ดียังไง
อ่า
ไม่ดีสำหรับคนว่างงาน
ค่ะ อ่า
อ่ะ
เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นทั่วโลกณปัจจุบัน
ก็น่าจะเป็น
ใช่ โดยเฉพาะเด็กจบใหม่
ค่ะ
ค่ะตอนนี้คือในจีนเนี่ยนะเขามีวิกฤตคนว่างงาน
อืม
โดยเฉพาะเด็กจบใหม่เนี่ย
อ่า
เลวร้ายที่สุดในรอบ ยี่สิบ ปีเลย
โอ
ยี่สิบปี้เลยใช่ไหมคะโอเค
ใช่เพราะว่าปัจจุบันตอนนี้ค่ะ จีนเนี่ยตลาดแรงงานเนี่ยมีคนเด็กจบใหม่เนี่ยมากถึง สิบจุดแปด ล้านคน
โอ้สิบล้านเลยนะ
อืม
ใช่หรือ
ถือว่าเยอะมากเพราะประชากรเขาก็เยอะมากอยู่แล้วเนาะ
เยอะมาก ใช่ใช่
ใช่หรือเทียบเทียบกับประเทศโปรตุเกสเลยก็ได้เกือบเกือบถึงเลย
คือประชากรประเทศหนึ่งเลยที่ตกงานว่าอย่างนั้นเถอะ
อืม
ถูกต้
โอ้โ
อ๋อ
อง
ห
อืม
ใช่ใช่ซึ่งซึ่งจบใหม่อ่ะสิบจุดล้านกว่าแล้วใช่ไหม
ใช่
ค่ะ
เด็กที่เอ่อคนที่อยู่ในตลาดคนที่ว่างงานอยู่แล้วเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็คือเพิ่มขึ้นจากปีสองพัน
คือตกงานเพิ่มขึ้นด้วยใช่ไหม
อืม
ใช่เป็นสองเท่า
อ๋อ ก็อย่างที่เรารู้ๆเนาะพอโควิดใช่ไหมคะเศรษฐกิจมันก็มีปัญหา
ใช
อืม
ธุร่กิจก็มีปัญหาใช่ไหมแล้วอ่ย่างนี้อย่างแล้วมันมีข่าวอันนึงด้วยไหมที่พี่ได้ยินข่าวมาก็คือว่าจีนเนี่ยเขาเริ่มไปแบบว่าควบคุมไอ้พวกบริษัทเทคทั้งหลายถูกป่ะ
ใช ใช่เขาออกนโยบายค่ะควบคุมเอ่อหมายถึงบริษัทเกี่ยวกับออนไลน์
อา
อืม
เกมพวกเนี้ยค่ะเขาเหมือนแบบว่าระงับเอ่อการทำธุรกรรมต่าง
ค่ะ อา คืออยากจะไม่ให้เด็กไปติดเกมอยากไปให้หมกมุ่นแต่มันมาไม่ถูกเวลาเนาะ
ๆใช่
แต่มันดูสวนทางกับโลกในปัจจุบัน
ใช่
เอ่อนี่มาคือคือก็คิดดีอะก็มันมันมองในแง่ของแบบเพื่อเยาวชนนะแต่ว่าพี่มองว่ามันไม่ถูกที่และถูกเวลาหนึ่งก็คือวิกฤตเศรษฐกิจด้วย
นี้ไหมคะ อืม ใช่ ใช่
โควิดด้วยแล้วพอมาทำมาตรการเข้มข้นช่วงนี้ก็กลายเป็นว่ามันไปส่งผลให้คนมันตกงานเพิ่มขึ้น
อืม อืม
ใช่แต่ด้วยความที่มันส่งผลในแง่ลบมากกว่าแง่บวกเนี่ยค่ะทางจีนก็ออกนโยบาย
ค่ะ
อ่
นะ
อา
า
อ่าว่าบริษัทไหนก็ตามที่อ่าไม่มีการ lay off พนักงานหรือว่ารับพนักงานเพิ่มเนี่ย
อืม
ค่ะ
เขาก็จะมีนโยบายสนับสนุนให้กับบริษัทเหล่านี้
อา
รวมถึงคนที่แบบว่าเด็กจบใหม่ที่หางานได้ด้วย
อ๋อ
ค่ะ
เช่นกัน
อ
อืม
ใช่
า
ในจุดนี้ก็จะช่วยทำให้เอ่อเสถียรภาพมันดีขึ้นแล้วก็
ค่ะ
ประชาชนก็ happy ค่ะก็จะเป็นการลดความกดดันของรัฐบาลจีนในอีกทางหนึ่ง
แฮปปี ไม่ก็คืออย่างอย่างที่เราทราบๆกันเนาะคือจีนเนี่ยมันเป็นแบบมันก็คือเป็นประเทศที่แบบปกครองในระบบแบบค่อนข้างเผด็จการ
ใช
อืมใช่ค่ะ
อาแล้วว่า
่
พรรคที่ยิ่งใหญ่ของเขาคือพรรคคอมมิวนิสต์ถูกเปล่าที่เราทุกคนก็ทราบกันอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆจีนเนี่ยกว่าจะผ่านมาถึงปัจจุบันเนี่ยที่เป็นระบบแบบเสรีอย่างที่เราไม่ไม่เรียกว่าเสรีเนาะเขาผ่อนคลายให้ใช้ระบบทุนนิยมในการค้าขายเพื่อให้
ถูก ใช่ใช่ มากขึ้นถูก
อืม
คนมันมีโอกาสจะเป็นเจ้าของทรัพย์สินอะไรมากขึ้นอย่างที่เราทราบกันเนี่ย
ต้อง ใช่
ค่ะ
มันก็ทำให้เศรษฐกิจจีนเติบโตอย่างรวดเร็วในช่วงระยะเวลาพี่ว่าในประมาณย้อนหลังไปเดี๋ยวห้าถึงสิบปีเนี่ยจีนโตเร็วมากเนื่องจาก
อืม ใช
อืม
การเป่ลี่ยนแปลงนโยบายทางเศรษฐกิจถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
แต่พออย่างที่บอกอะพอตอนนี้มันมันเริ่มโตเยอะก็ต้องเริ่มเข้ามาควบคุมแล้วตอนนี้ดันมาเจอวิกฤตเศรษฐกิจเนาะพอมันโต
ควบคุมอืม
อืม
มากอย่างที่เรารู้ว่าเมื่อก่อน จี ดี พี จีนหู เมื่อก่อนก่อนโค
ไปเร็วมากใช่
อืม
วิดนี่คือเติบโตจนทุกคนแบบว่าต้องหันกลับ
ว้าวมาก
ว้าวนี่คือแบบว่ามังกรตัวใหม่ตัวเอ้ยมังกรตัว
ไปมอง โอ้โฮ ใช่
อืม
ตัวเดิมสิ
ใช่
ที่แบบผงาดขึ้นใช่ไหม
มามา อาผงาดขึ้นมาแล้วทุกคนก็คือละเลยจีนไม่ได้ ทุกคนก็มองว่าอะไรก็จีน จีน จีนใช่ไหมคะ
อืมอืมอืม
แต่เจอโควิดมาจีนก็กระทบหนักเหมือนกัน เพราะว่าอัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจก็ตก ตกแบบว่าอย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน แต่คราวนี้ประเด็นก็คืออย่างที่พี่จะบอกคือว่า
ใช่
คือ คือพอมัน มันใหญ่มาก ปัญหามันเริ่มเกิด คนเริ่มลำบาก จากที่มันโตเยอะ ๆ แล้วพอคน คนเราเคยสบายอะ
อืม
เคย เคยลำบากแล้วก็อยู่สบาย แล้วตอนนี้เริ่มจะลำบาก มันจะเป็นภาวะกดดันไปถึงรัฐบาลถูกไหม
ใช่
ใช่
ค่ะแต่ว่าแต่ว่าคือด้วยความกดดัน
อืม ตอนนี้ก็เป็นยังไงบ้าง
อย่างเงี้ยค่ะ คือทาง หมายถึงคนที่เจอวิกฤตตัวเอง ก็คือประชาชน ใช่ไหมคะ
ค่ะ
อย่างเด็กจบใหม่เงี้ย เขาก็หาทางแก้
อืมว่ายังไง
อะฮะ
อา
ยังไง
จากที่ไม่มีงาน ใช่ไหม โอเค งั้นฉันยังไม่ทำงานในช่วงนี้ ฉันไปเรียนต่อโท
อะฮะ
อ๋
ก่อน
อ๋อใช่
อ
เขาเขาบอกว่า
อ
า
คนจีนเขามีค่านิยมอย่างหนึ่งด้วย เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยการเติบโตแบบว่าจบปุ๊บมีได้งานทำที่ดีก็เป็นหน้าเป็นตาถูกไหม
ใช
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีงานทำตกงานเนี่ยจะรู้สึกไม่ดี
่ ใช่ แล้วก็เป็นประวัติ
วิธีแก้ปัญหาใช่ไหม ก็คือเรียนต่อ
ใช่
เพราะฉะนั้นก็จะมีแบบคนเรียนต่อเพิ่มขึ้นอืม
ใช่เพราะว่า เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเขาว่างงานนาน ๆ น่ะ จะเป็นประวัติที่ไม่ดี
ค่ะ
แล้วเวลาเขาไปสมัครงานใหม่เนี่ย บริษัทใหม่เขาก็จะมองคนนั้นน่ะไม่ดี
อา
เขาก็เลยเลือกที่จะไปเรียนต่อดี
อืม
อ๋อโอเค
กว่า
ๆ แล้วพูดถึงจริง
ใช่
ๆ สถานการณ์นี้บ้านเราก็เป็นเหมือนกันเนาะ
ใช
ใช่ใช่
่ๆ ช่วง
อืม
ไม่ต่างกันเลยใช่
นี้อืม
ใช่ก็ทั่วโลกแหละพี่ว่า
ถูกต้อง
แต่ว่าพอรู้สึกว่าพอมันเกิดอย่างนี้กลุ่มคนที่เขามีกำลังที่ไม่พร้อมหรือด้านการเงินก็เหมือนยิ่งถูกซ้ำเติม
ค่ะ
อืม
มากขึ้นด้วยเนาะ
ใช่แล้วมันมันก็ท้ายที่สุดก็คือเหมือนกันทุกประเทศค่ะ
สถานการณ์แบบนี้
พอเศรษฐกิจมันแย่ ใช่ไหมคะ มันก็จะไปกระทบต่อเสถียรภาพของรัฐบาล
อืม
เพราะคนก็จะไปกดดันว่า เฮ้ย ช่วยอะไรฉันหน่อยสิ
เออใช่
เออ
ฉันลำบากจะแย่แล้ว
ฉันไม่อืม
คุณจะทำอะไรบ้างเนี่ยเนี่ยก็จะเป็นภาวะกดดัน
เออ
คราวนี้จีนเองเขาน่าจะ น่าจะกังวล
ใช
เพราะว่าปกติเนี่ยเขาค่อน
อืม่
ค่อนข้างใช้นโยบายที่เข้มข้นในการควบคุมประชา
อืม
ประชากรเขาถูกไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ
ก็ต้องมาลองจับตากันดูเนาะว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง
ได้ว่าจะเป็นไงต่อไป
ใช่ว่าเขาจะปรับปรุงหรือว่าเปลี่ยนแปลงหรือว่าออกนโยบายอะไรเพิ่มขึ้น
อืม แย่